เรื่องที่เฟิร์นจะเล่าวันนี้นะคะ เป็นเรื่องของเคสน้องคนหนึ่งที่เป็นน้องคนรู้จักของเฟิร์นเองค่ะ เขาทำงานเป็นเซลล์ค่ะทำงานมาแล้ว 1 ปีนะคะ แล้วก็อย่างที่ทุกคนทราบดีนะว่างานเซลล์นะเขาต้องออกไปพบเจอกับลูกค้าบ่อยๆใช่ไหมคะ แล้วก็มีงานวันหนึ่งค่ะ ที่เขามีโอกาสที่ต้องไปขายสินค้าให้กับลูกค้าค่ะ แล้วลูกค้าก็เดินหนีเขาไปหมดเลย เขาก็รู้สึกงงค่ะว่าเอ๊ะเป็นที่อะไรหรือว่าเป็นที่เขา present สินค้าได้ไม่ดี และเพื่อนที่ไปกับเขานะคะ ก็ไม่ได้เป็นเพื่อนที่สนิทมาก เขาก็ไม่กล้าพูดค่ะ เขาได้แต่ยื่นลูกอมให้ทำให้น้องเนี่ยเสียความมั่นใจไปเลยค่ะ แล้วเขากลับมาเขาก็มาปรึกษากับเฟิร์นว่าทำยังไงดี เขามีกลิ่นปาก เฟิร์นก็แนะนำเขาไปหลายวิธีเลยนะคะ และหนึ่งในวิธีนั้นนะเฟิร์นก็มีการให้ลิสฟอร่าเขาไปลองค่ะ เฟิร์นก็ให้ลิสฟอร่าเขาไปลองนะคะ ซึ่งลิสฟอร่านี้นะคะ มีจุลินทรีย์ตัว Lactobacillus salivarius นะที่ช่วยในเรื่องของการลดขจัดคราบ plaque ได้นะคะ แล้วก็ช่วยในการทำให้กลิ่นปากลดลงได้นะคะ แล้วหลังจากนั้นนะเชื่อไหมคะว่าเฟิร์นเจอเขาอีกทีเนี่ยความมั่นใจเขามากขึ้นค่ะ เขาเปลี่ยนเป็นคนละคนเลยค่ะ และเขาก็เป็น top sales ด้วยนะ และเขาก็มาขอบคุณค่ะว่าหลังจากวันนั้นเขาก็ไปทำมาหลายวิธี แล้วเขาก็ไปทานลิสฟอร่าซึ่งทำให้กลิ่นปากเขาเนี่ยดีขึ้นจริงๆค่ะ และนี่ก็คือชีวิตใหม่ของเขา แล้วก็ทำให้การงานของเขาดีขึ้นด้วยค่ะ ใครที่มีปัญหาอยู่แบบนี้นะคะ มีกลิ่นปากเรื้อรัง และรู้สึกว่าทานน้ำบ่อยๆก็ยังไม่หาย ลองทานโปรไบโอติกดูนะคะ ไม่แน่นะว่าอาจจะเกิดจากจุลินทรีย์ที่สะสมในช่องปากเป็นเวลานานก็ได้ค่ะ